กราบชี้แจงลูกค้าที่รัก เราเน้นให้ลูกค้าทำได้ โปรดจงอย่ารำคาญ เราจึงเน้นหนักเรื่องฝึกอบรม หากเครื่องมีปัญหา เราจะคอยดูแลทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเครื่องทอถุงมือไม่ใช่ว่าจะซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะเราดูแลลูกค้าทุกคน ดั่งญาติพี่น้องเรา เราขายความจริงใจ จริงๆนะจ๊ะ จะบอกให้ มาฟังความรู้สึกลูกค้าที่มาอบรมวันนี้กันนะครับ ไปชมครับ ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามาพบกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ มาไกลจากภาคเหนือนะครับ แต่คือวันนี้มาชำระเงินส่วนที่เหลือแล้ว เราเข้าเครื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวทีมช่างไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวมาพบกับลูกค้ากัน เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับผมยินดีครับผม เสกสรรนะครับ
ครับ
อ่า จะมาทำเครื่องลงที่ลำพูนนะครับ
ครับ คุณเสกสรรมามาจากลำพูนใช่ไหมครับ
ครับผมมาจากลำพูน
โอเคติดตั้งเครื่องที่ลำพูนเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อ๋อครับ โทษทีนะครับ เดิมก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ่าก่อนหน้านั้นไปเมืองนอกครับอยู่เกาหลีแล้วก็กลับมาก็ว่างงาน
อ๋อ อ๋อครับ
ว่างงานก็เลย อยากหางานมาทำแต่ว่าไม่อยากเป็นลูกน้องใครครับ
ครับ ดีครับ
ก็เลยต้องต้องมาทำ ธุรกิจตัวเอง
ครับ ก็จะมาถามความรู้สึกหน่อย มาฝึกอบรมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ครั้งแรกเลยที่ที่ที่มาเรียนรู้คือไม่รู้เรื่องเลยเริ่มจากศูนย์เลยแต่ก็คือ ง่ายอยู่ครับคือ แค่เราเข้าใจก็คือทำได้เลยแต่ว่าระบบมันอ่ะมันยุ่งยากอยู่แต่เราต้องเข้าใจมันแล้วก็คือระบบมัน มันยากอยู่แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจมันคือง่ายเลยครับ
ครับแล้วการสอนของทีมช่างเป็นไงบ้างครับ
อ่า
มีให้รื้อให้ให้อะไรไหมครับ
อ่าทำทุกอย่างนะครับให้รื้อให้ใส่ให้รื้อให้ใส่วนอยู่แล้วแต่ว่า เราเข้าใจได้ง่ายอยู่ครับคือไม่ได้แบบซับซ้อนนะคือแบบ มาครั้งแรกคือไม่รู้จักเครื่องจักรเลยว่ามันเป็นยังไงนะแต่เราเข้าใจแล้วตอนนี้คืออบรมสี่วันก็คือเข้าใจแล้วครับ
โอเค แล้วก็ แต่จริงๆนี่มันเป็นเครื่องเราเนาะ หมายถึงว่าเครื่องของที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าให้ไปรื้อเครื่องตัวเองคงไม่ค่อย happy เท่าไหร่
อ่าถ้ารื้อนี่พอจะรื้อรื้อได้แต่อาจจะประกอบนี่อาจจะต้องต้องดูคลิปหน่อยอ่าต้องดูคลิปย้อนหลังนิดนึง
ครับ
อ่าพอ
ได้ครับ ก็ยังไงก็วันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณพี่เสกสรรกับแฟนมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจทางชินะซัพพลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ทางทีมช่างเนี่ยจะไปส่งและติดตั้งเครื่องให้ที่ลำพูนนะครับ ที่บ้านพี่เขาเลย แล้วก็พร้อมกับวัตถุดิบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็พี่ก็มาฝึกอบรม เราเน้นการฝึกอบรมหน้างานจริงจากเครื่องจักรของเรานะครับ ไม่ใช่เครื่องลูกค้า ไม่ใช่เครื่องไปแกะกล่องที่บ้านลูกค้าแล้วไปรื้อเครื่องลูกค้าที่บ้านของลูกค้าเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราเน้นการฝึกอบรมที่ได้ความรู้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับ สวัสดีครับ